สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ แปด ตุลาคมนะคะ วันนี้มาช้านิดนึงนะ ติดธุระ โอเค มาดู channel ราคาของ Daily นะ วันนี้อยู่ระหว่าง สองหกเจ็ดศูนย์ กับ สองหกสองสี่ นะคะ แล้วก็เข้าใกล้ สองหกสองสี่ แต่ยังไม่ test วันนี้จะมีโอกาส test หรือเปล่า และถ้า test แล้วไปได้ถึงไหนประมาณนี้เนาะ ถ้าดูมุมมองของ Time Frame Daily นะคะ ถ้า test หลุด สองหกสองสี่ ก็ไปสุดระยะสวิงรายวันนั่นเอง แต่ว่าสุดระยะสวิงรายวันของเราอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปดู time frame ย่อยก็ได้ เห็นไหมเนาะ แรงซื้อแรงขายวันนี้นะคะ น้อยทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นราคาก็จะเป็นทรงเหมือนกับว่าวิ่ง sideway อยู่ในตรงกลาง channel นั่นเองนะ อ่ะ มาดู time frame สี่ชั่วโมงวันนี้ สี่ชั่วโมงวันนี้เซตกรอบอยู่ระหว่าง สองหกห้าเก้าจุดห้าสาม กับ สองหกสามเจ็ด นะคะ ความกว้างของ Channel ก็เกือบ สองพัน จุดเนาะ แท่งก่อนหน้านี้ test สองหกเจ็ดสาม แล้วก็ทิ้งไส้ลงไปไกลทีเดียวนะทุกคน แล้ว rebound ขึ้นมา เป็นเหมือนกับว่าพอมัน test support นี้แล้วมันก็ rebound ขึ้นมา test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อีกรอบนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้กำลัง test ตรงนี้อยู่ สองหกสี่เจ็ด แล้วก็ขึ้นมาอีกมีอีกนิดนึงคือ สองหกห้าสาม ถ้าแรงซื้อมีเยอะเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สูงได้ถึงแนวต้านเก่านะ สองหกห้าเก้าจุดห้าสาม นะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นให้เราตามดูแรงซื้อของแท่งสี่ชั่วโมงนี่แหละ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งเขามานะครับ ค่อนข้างแบบทรงจะเยอะ แล้ว blue dot มาข้างล่างก็คือแบบราคาเริ่มชะลอในการลงเล็กน้อยประมาณนี้ แต่จุดวัดใจวันนี้ก็อยู่ก็คืออยู่บริเวณนี้แหละ สองหกห้าสาม กับ สองหกสี่เจ็ด <coughs> เพราะว่ามันกำลัง test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นเอง ถ้า test แรงก็อาจจะขึ้นมาซ้ำที่เดิมได้นะ สองหกห้าเก้าจุดห้าสาม นะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือยังอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ระหว่างทางไป แอล เอ็ม เอ สองร้อย อยู่นะคะ ก็ยังมีลุ้นนะคะว่าวันนี้หลังจากที่เด้งขึ้นมาอีกรอบ ถ้ามันไม่ผ่านมันก็จะตบกลับลงมา test สองหกสามเจ็ด อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสไปถึง สองหกสองสี่จุดหกศูนย์ ได้ โอเค แล้ววันนี้ถ้าลงได้เยอะก็นี่เลยนะ สุดระยะสวิงรายวันของเราวันนี้นะคะ สุดอยู่ที่ สองหกหนึ่งห้า นะคะ แต่ว่า แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของเราอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยห้า หรือว่า สองพันหกร้อย นั่นแหละ แถวนั้นเลย โอเค อันนี้เห็นข้างล่างแล้วนะ ทีนี้มาดูด้านบนนะคะ เพราะว่าราคาก็ยังติดอยู่ระหว่าง support ตรงนี้ สองหกสามเจ็ด กับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใช่ไหม ถ้ามันปีน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้อีกรอบ มันก็จะมา test กรอบบนของ สี่ ชั่วโมงใช่ไหม ที่ สองหกห้าเก้า ถ้าปีนเนี่ย ก็มาอีกเลเวลหนึ่งของ resistance นะคะ ก็คือ สองหกเจ็ดศูนย์ แต่วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนนะคะ สุดอยู่ที่ สองหกแปดศูนย์ นะคะ ต่ำกว่า all time high นะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้จุดสูงสุดถ้ามันขึ้นได้จริงๆก็คือ all time high นะครับ ที่ สองหกแปดห้า ถ้าทะลุไปทุกแนวก็นู่นเลย สองพันเจ็ดร้อย ไปรอนู่นเลยนะ โอเค เห็นภาพแหละ <coughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ลุ้นก่อนนะคะ ว่าจะผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ไหม ไม่ผ่านมันจะกดลงมาเทใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวดู time frame ย่อยหน่อย ตอนนี้เป็นไง นี่ไง time frame ย่อย เอช หนึ่ง ก็คือตบลงมาแล้ว rebound ขึ้นไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือว่าแนวต้านย่อยตรงนี้ที่ สองหกสี่หกจุดสามเจ็ด นั่นเอง ถ้าไม่ผ่านก็กดลงมา test ซ้ำแล้วก็ลงต่อนะครับ สิบห้า ล่ะ สิบห้า ล่ะ สิบห้า ก็ลุ้น <laughs> เหมือนที่ เอช หนึ่ง นั่นแหละนะคะ ว่าจะผ่านแนวต้านนี้หรือเปล่า สองหกสี่ สี่หกถึงสี่เจ็ด เนาะ ถ้าไม่ผ่านก็เนี่ยมีมีสิทธิ์เทมากมากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้นี่ก็ยังไม่ลงง่ายๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่อาจจะทรงตัวอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงนะคะ โอเคเนาะ วันนี้สังเกตประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะว่าวันนี้มีข่าวอะไรชนหรือเปล่า ถ้าไม่มีข่าวอะไรชน ราคาก็มีโอกาสที่จะเป็นไปตามลักษณะทางเทคนิคได้เนาะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย